พันดวงวิญญาณล่องลอยไปในห้วงเวลา สัมภเวสีลอยนภาไม่มีจุดหมาย พูดใดพรายใด ล่องลอยไป ในอากาศ มวลเหล่าปีศาจขอจงหยุดฟังเพลงบรร
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านเดือนครับครับตอนนี้ก็
สวัสดีอาจารย์ขุนอินทร์ครับสวัสดีอาจารย์ตู่ครับ
อ่า ผมพาท่านผู้ชมกลับมาจังหวัดอยุธยาอีกแล้ว
อืมครับ
ยังอยู่ที่
ต้องมีอะไรดี
เออ
อยุธยาครับ
แน่เลย
ใช่ก็ไป ถ่ายสอง อี พี ติดแล้วก็ไปมาหลายที่ ก็สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยุธยาอีกใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะจังหวัดอยุธยานะมันมีเรื่องเล่าเรื่องเล่าให้เราแบบโหยแบบมากมาย
อืมครับ
โดยต้องยอมรับนะมีเรื่องเล่าโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับดวงวิญญาณ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็
ใช่ไหม
ดวงวิญญาณที่ เอ่อผูกคอตาย
อ่า
แล้วก็ เป็นที่กล่าวขวัญ ก็มีมากในจังหวัดอยุธยาแห่งนี้
ใช่จังว่านะจังหวัดเป็นเมืองเก่าตอนนี้ผมมาอยู่ที่
อืมครับ
ศาลของแม่หยัว
ท้าวศรีสุดาจันทร์ จอมนางแห่งยุคสมัยพระชัยราชาธิราชครับ
ใช่คือต้องบอกว่าท่านเนี่ยแม่หยัวหรือท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยเป็นผู้ที่มีบทบาทต่อการเมืองสมัยกรุงศรีอยุธยามากๆโดยเฉพาะพระชัยราชาธิราชเนี่ย
ใช่ครับ
สวรรคตอ่ะตอนช่วงนั้นอ่ะช่วง
ครับ
พศสองพัน สองพันเก้าสิบเอ็ด สองศูนย์เก้าหนึ่ง
อ๋อ
บางคนก็บอกว่าท่านเนี่ยแบบเป็นเป็นคนไม่ดีอะไรเงี้ยเป็น
ครับ
แม่หยัวแม่ยั่ว
อ่าครับ
แม่ยั่วเมืองแต่อีกมุมหนึ่งก็มีคนที่นับถือท่านเยอะมาก ก็จะมองท่านว่า
อืมครับ
ท่านโดนใส่ร้ายอะไรแล้วแต่ ท่านเป็นแม่อยู่เมือง เหมือนพระเจ้าอยู่หัวเลยเป็นพระเจ้าแม่อยู่เมืองนับถือขนาดนั้นเลย
ครับ อ๋อครับผม
ครับ ครับ ผมจะบอกว่า ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องท่านความเป็นมาของท่านเป็นยังไงมายังไงเพราะผมคิดว่าการเราไปกล่าวถึงท่านในมุมดีมุมไม่ดีมันมันแสดงถึงว่าเราไม่เคารพท่าน
ครับ
ถูกไหมครับผมว่าเราเป็นเด็กรุ่นหลังคนละยุคกันเลยอ่ะเราไม่ไม่พูดถึงมุมดีมุมไม่ดีไม่ไม่พูดถึงดีกว่าเราว่าเพราะเจตนาเราจะมากล่อมวิญญาณท่านมากกว่าทีนี้
ใช่ครับ
วิญญาณของท่านอ่ะคือยังเวียนว่ายตายเกิดแถวนี้ยังไม่ไปไหนคือเอาจริงเลยอ่ะท่านอาจเป็นละครชีวิตท่านเป็นละครดังในยุคของเรานะ
ครับ
ยุคของเรานะ
ใช่ครับ
ละครท่านดังมันแต่ว่า พวกเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นยังไงแต่ว่ารู้แต่ว่า วิญญาณของท่านอ่ะ มันต้องอยู่แถวนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับอาจารย์
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์เห็นไหม
อ๋อครับ
อืม
ท่าน วันชีวิตตรงนู้นปุ๊บท่านไม่ไปไหนเลยเพราะท่านถูกตัดคอก็อยู่ตรงนั้นเฝ้าสมบัติอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
แม่อยู่ก็เหมือนกันแม่อยู่ว่าท่านโดนบั่นคอ
ครับ
เพราะนั้นวิญญาณท่านจะไม่ไปไหน
เอ่อพูดเสริมไปนิดนึงนะครับว่า ตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
นะครับตรงวัดแร้งเนี่ยนี่คือจุดที่เสียบ เสียบเอ่อคอประจาน
อ๋อ
ครับของท้าวศรีสุดาจันทร์
อ๋อ จริงๆ ผมรู้มาว่าท่านโดนประหารชีวิตด้วยการตัดคอที่วัดวัดเลยนะ
วัดลายสอครับ
วัดลายสอซึ่งอยู่ติดกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ด้านหลังติดเลย
อยู่อยู่ทางด้าน
เป็นคลอง
ใช่
ของสระบัวครับ
แล้วก็มีเรือคลองสระบัวมีเรือวิ่งท่านมาถึง หลอกโดนหลอกมามาตัดคอที่วัดลายสอ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วเอาหัวมาเสียบประจานอยู่ตรงนี้เลย
อืม ขนลุกเลยอาจารย์
ทีนี้ ผมมาวันนี้ก็คือจุดประสงค์ก็คือจะมาตีระนาดกล่อมวิญญาณให้แม่หยัว
อืม
แต่รู้ไหมว่า มันมีมากกว่านั้นก็คือ ผมจะมาขอขมาท่าน
อาจารย์จะมาขอเข้ามาเรื่องอะไรครับ
มันมีเรื่องนึงครับ
อ๋อ
อยากรู้ไหม
เอออาจารย์นะครับแล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไงครับ
อยากรู้
ผมจะเล่าตามตรงว่า ผมได้กล่าวคำ ไม่ดีต่อท่านด้วยเหตุที่ว่า
อืม
ตอนที่ ละครดังมากๆอ่ะละครดังมากๆซึ่งผมเป็นคนไม่ดูละครไม่ชอบดูเลย
ครับ อ๋อ ครับ
จริงๆผมไม่เคยไม่ไม่ดูละครจริงผมดูพวกกีฬาดูพวกดนตรีพวกเนี้ยไม่เคยดูละครไม่เคยดูละครจริงๆต้องบอกงี้ป่ะนะ
อืม
พอละครดังมากเนี่ย ไอเด็กที่บ้านผมอะเด็กผู้หญิงเนี่ย ก็
อ๋อ
พอแม่หยัวมาปุ๊บละครแม่ละครแม่หยัวมาแล้วเอ้ยแม่หยัวมาแล้วแม่หยัวมาแล้ว ผมได้ยินบ่อยมากแม่หยัวมาแล้วผมคิดว่าแม่หยัวคือตัวละครของช่องสาม
อืม
อ๋อ
ไม่รู้เป็นท้าวศรีสุดาจันทร์
อ๋อไม่รู้ว่าเป็น
อ่า
ครับ
พระองค์ท่าน
ใช่ที่ผมก็เลยผุดสวาทขึ้นมาเป็นคำผวนอะนึกออกไหม
อ๋อ
ผมแค่พูดคำผวนเฉยๆแล้วก็ไม่รู้เป็นตัวละครท้าวศรีสุดาจันทร์
โอ้โห
ผมมารู้ที่หลังอ่ะ ท่านคือท้าวศรีสุดาจันทร์จะทำยังไงอ่ะทีนี้ก็
อืม
เออก็ขอเข้ามาท่านอยู่ที่บ้านอ่ะขอเข้ามายกมือไหว้อย่างเงี้ยก็ขอเข้ามาท่านทีนี้ก็ เราเริ่มทำรายการระนาดกล่อมวิญญาณใช่ไหม มันมีตั้งแต่ อี พี หนึ่งเลยอ่ะมันมีเด็กลูกศิษย์ผมนี่แหละชื่อน้องตั้มบอกอ่าผมอยากให้
อ่าครับ อ่าครับ
พี่ปองมา ที่ตีที่แม่หยัว
อยู่วัดแรง
อืม
ผมก็คิดในใจว่าไม่ไป ไม่ไปเพราะว่าเราพูดไม่ดีไว้กับท่าน
อืมครับ กลัวกลัว
กลัวกลัวก็ไม่เอาไม่ไม่ไปเฮ้ยไม่เอาก็พูดบ่ายเบี่ยงแต่ไม่ไม่บอกนะบ่ายเบี่ยงก็อย่าแย่ไปที่อื่นก่อนแล้วกันเนี่ยเพราะว่าที่ก็มาคิดดูว่าเออ เราพูดไม่ดีกับท่านใช่ไหม
ครับ
เราควรมาขอขมา
อืม
ท่านดีกว่า
อืมดีครับ ใช่ครับ
ขอขมาท่านตรงๆกว่าเพราะอย่างน้อยสุดเราพูดไปเพราะความไม่รู้
ครับ
เออ
ไม่รู้จริงๆแต่เราพูดไปแล้วอ่ะ
ครับ
เออครับ
ผมคิดว่าเรามาขอขมาท่านด้วยตัวเองดีกว่าพร้อมทั้งเตียนาถกล่อมวิญญาณให้ท่านมีความสุขมีความสุนทรียภาพด้วย
อืมครับ
อืมครับ
เรื่องเป็นมาแค่นี้เองครับ
ครับ
ก็เชื่อว่า เอ่อถ้าดวงวิญญาณของท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยท่านได้รับรู้ในเจตนาของอาจารย์ผมว่าท่านน่าจะให้อภัยอาจารย์ครับ
ใช่คำพูดที่ว่าท่านคง ให้อภัยไม่ถือสาผมก็ขออภัยแล้วก็จะจะเป็นจุดธูปขอขมาท่านเลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวท่านทุกอย่างเกี่ยวกับการกล่อมวิญญาณวันนี้นะครับคิดว่า คือคงทำได้แค่นี้แหละแล้วแต่ท่านจะเมตตา ถูกก็ต้องอย่าสั่งซึ่งเมตตา ให้เราด้วยครับนอกจากจุดธูปขอขมาแล้วนะ
อืม ครับผม
ตีหน้ากล่อมวิญญาณแล้วครับเนี่ย
ครับ
ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบท่านหนึ่ง เขาศรัทธาต่อ
ท้าวศรีสุดาจันทร์
ท้าวศรีสุดาจันทร์มากๆถึงกับตั้งศาลท้าวศรีสุดาจันทร์อยู่บริเวณใกล้ๆเราตรงนี้เอง
ครับ
อ๋อครับ
อืม
ครับคิดว่าแล้วท่านคงพูดคุยเกี่ยวกับตัวท่านท้าวศรีสุดาจันทร์กับกับกับชื่อคุณแดง
อ๋อครับ
ได้ดีกับพวกเรา
ครับ
เพราะจะรู้ดีกับเรา
ครับ
อืมครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปไปดีกว่าครับไปเจอท่านดีกว่าครับไปครับ
ครับ
ครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่กับ พี่แดงหรือคุณอภิญญนุช
พุทธิเนตรอาภา
พุทธิอาภานะครับก็สวัสดีก่อนครับก่อนอื่นครับสวัสดีพี่แดงครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับทีนี้ก็ ก่อนอื่นต้องบอกว่าขอขอบคุณ พี่แดงเกี่ยวกับสถานที่เรื่องสถานที่นะครับก็ขอบคุณขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติเหมือนกัน
แล้วก็ ครับแล้วก็ขอบคุณที่ว่า พี่แดงเนี่ย ในฐานะที่เป็นคนที่เหมือนกับ เคารพนับถือท่านท้าวศรีสุดาจันทร์ ใช่ไหม เป็นบุคคลที่ ต้องรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับท้าวศรีสุดาจันทร์มากกับพวกผมแน่ๆถึงว่าต้องฟังจากปากพี่แดงก่อนดีกว่า ครับ
จริงๆก็ต้องออกตัวกับอาจารย์ก่อนนะคะว่าถามว่ารู้เรื่องลึกๆหรือจริงๆอ่ะ ก็ไม่ทราบว่าจะรู้แน่หรือเปล่าแต่รู้เล่าจากประสบการณ์จริงๆที่เจอมาดีกว่า
ใช่ครับ
จากประสบการณ์ที่สร้างพระแม่นะคะตะกี้นี้ขอกล่าวได้ไหมคะว่าที่อาจารย์พูดถึงวัดไลสอ
เวลาสอนใช่ครับผมพูดถึงครับ
ค่ะ แต่คิดว่าวัดไลสอนั้นน่ะไม่ได้เป็นวัดที่อยู่ในประวัติศาสตร์ของแม่อยู่หัว
อ๋อไม่ได้อยู่เหรอครับ
บางใช่ค่ะแต่เป็นฉากหนึ่งที่ท่านมุ้ยเอามาอยู่ในหนังเรื่องพระศรีสุริโยไทยมากกว่า
อ๋อก็เลยคิดว่า
ค่ะ
ทุกคนเลยคิดว่าท่านท่านโดนผ่านที่ที่วัดไรสอ
ถูกค่ะ
ผมก็คิดว่าท่านโดนผ่านที่ที่วัดไรสอนะ
ใช่ทุกคนจะคิดอย่างนั้นเพราะจำฉาก
จริงๆครับ แล้วตัดหัวประจานที่นี่อย่างเงี้ย
ใช่
ครับแต่ว่าที่ตัดหัวประจานก็คือ
วัดแร้ง
ที่นี่เลย
ถูกต้อง
ไอ้ที่ตัดหัวประจานถูกต้องแล้ว
ถูกต้องแล้วอยู่ที่วัดราง
แต่ไอ้ที่โดนโดนโดนฟัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่วัดนี้เหรออ่ากลายเป็นอย่างนี้อีก <laughs> จริงๆนะครับเราต้องก็ต้องฟัง
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
ให้รู้แน่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ยังไงเพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่
ใช่ค่ะ
คนพื้นที่จะรู้ดีกับเรา
ค่ะ
ครับมันยังไงครับ
ก็เออประวัติศาสตร์เนี่ยวัดไลสอเนี่ยมาเกิดขึ้นทีหลัง และตอนนี้ที่ฟีเวอร์ก็หนึ่งเป็นฉากหนึ่งที่ท่านมุ้ยเอามาฉายสองตอนนี้เราได้เปิดวัดแร้งขึ้นมาทำให้เราอ่ะได้ขยายเปิดให้คนได้มีโอกาสได้ไปสวดมนต์ไปขอพร เพราะว่าตรงนั้นก็มีดวงวิญญาณ
เมื่อสวดมนต์ขอพรที่วัด
ที่วัดไลสอ
อ๋อที่วัดที่แบบมีพระ
เจดีย์ตรงนั้น
ภิกษุไม่มีไม่มีศีรษะแล้วก็ผมเห็นเป็นกระดาษที่เป็นจดวางอยู่
ไม่มีเสียง วางอยู่นั่นแหละ ก็เพราะว่าพอแม่อยู่หัวก็ด้วยบารมีด้วย
นะ
เราก็เลยถือโอกาสมีนักประวัติศาสตร์อ่ะเข้าไปดูวัดไลสอเมื่อก่อนเนี่ยเข้ายากมาก
อืม
แต่ตอนนี้เราก็ได้เชื่อมต่อวัดไลสอเราให้คนได้มีโอกาสเข้าไปขอพรเข้าไปให้บุญถวายบุญแก่ดวงวิญญาณต่างๆมากกว่า
อืม
แล้วคนก็เลยจำภาพมาบวกกันว่าวัดไลสอเป็นวัดที่แม่อยู่หัวโดนประหาร
อ๋อจริงๆไม่ได้โดนที่นั้นโดนที่ไหนครับ
คือจริงๆอ่ะไม่อยากจะพูดในชี้ชัดแน่นอน เพราะว่าเขาบอกกันว่าแม่เนี่ย เอ่อนั่งเรือมาจากคลองสะบัวใช่ไหมคะแล้วถูกบีบมาทางคลองปลาหมอ
ฮะ อ๋อหมอใช่
แล้วดักหน้าดักหลังแล้วขึ้นวิ่งหนีขึ้นมาแล้วมาสิ้นอยู่ที่ทางวัดเจ้าย่า
ก็คือวิ่งหนีใช่ อ๋อวัดเจ้าย่า
แล้วก็ถูกพาก ระหว่างขุนวรวงศากับท่านให้พากกันแล้วมาแม่มาโดนที่นี่
คือคือโดนที่นี่
โดนที่นี่
ที่ที่
มา
วัดแม่ย่าหรือว่าที่นี่
ไม่คืออาจจะสิ้นตรงนั้นแล้วพากมาเราก็ไม่อยากพูดคำนี้เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆอะพูดตรงๆนะทำเรื่องพระแม่ไม่อยากจะคิดว่า แม่โดนประหารชีวิตโดยประจานเสียงด้วยซ้ำแต่เราอะคนปัจจุบันเราไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์เมื่อก่อนคือยังไง
อืม ใช่แล้วพอพูดง่ายว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกบันทึกคือใคร
ถูก
ใช่ไหมคนที่จดบันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยเขาคือใครเขาอาจจะไม่ชอบไม่อยู่เขาจดบันทึกนี้
แล้วเราสงสัยมากเลยว่าแม่หยัวประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็เป็นหน่อเนื้อกษัตริย์
นะ ฮะ
ซึ่งจริงๆหน่อเนื้อกษัตริย์ไม่ควรให้เลือดลงแผ่นดิน
ถูกต้องครับ
แล้วเราเหตุไฉนลองย้อนไปดูว่าทำไมตัดสินใจประหารประจานมันเป็นไปได้ไหม อันนี้ก็อยากให้ผู้ชมได้ฟังแล้วใช้วิจารณญาณ
ครับ
ว่าจริงๆเป็นไง แต่เราอ่ะไม่อยากคิดเลยว่าแม่จะโดนประหารแล้วประจานด้วยเสียงที่นี่ แต่ท่านอาจจะสิ้นที่นี่
อืม ใช่เข้าใจแล้วครับก็ที่ผมบอกว่าที่ผมเคยบอกว่า
ค่ะ
คนที่คิดว่าท่านอ่ะเป็นกบฏ เป็นชู้ก็คือคนที่คิดว่าอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็ไม่ค่อยชอบท่านใช่ไหมแต่สำหรับคนที่จงรักภักดีต่อท่านอย่าง ทางพี่แดงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็คิดไปอีกมุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ และอยากจะฝากให้
ใช่ไหม
ประชาชนผู้ชมทุกคนได้คิดนะคะ เป็นข้อมูลไม่ต้องตัดสินใครถูกหรือผิด
ครับครับ
คิดดูว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาเป็นถึงกษัตรีองค์เดียวในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาหรือประเทศไทย ผู้หญิงที่มีบารมีอย่าลืมว่าท่านเป็นพระชายาของพระชัย ซึ่งเป็นกษัตริย์ ตัวท่านเองก็เป็นผู้สำเร็จราชการเปรียบเหมือนทำหน้าที่กษัตริย์
อืม
มีลูกพระโอรสเป็นพระยอดฟ้าก็ยังขึ้นมาเป็นกษัตริย์ แถมด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่เมื่อสี่ห้าร้อยปี ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องปกป้องแผ่นดิน เราจะมีความรักใหม่ อันนั้นเขาก็อาจจะเรื่องของความรักนะ
อืม
แล้วก็ยังปราบดาขึ้นมาเป็นกษัตริย์ ผู้หญิงที่มีบุญและบารมีขนาดเนี้ย เมื่อสิ้นจะจบด้วยอย่างนี้ด้วยเหตุใด ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีบารมีขนาดเนี้ย จะทำสิ่งที่ไม่ดีสามอย่าง ในบุคคลคนเดียวกัน นอกจากว่าจะถูกใส่ร้าย
แต่ว่าอะไรก็แล้วแต่คือว่ามันเป็นเรื่องราวที่
ผ่านมานาน
ประวัติศาสตร์เพื่อเราเกิดไม่ทันกัน
ถูกค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรแน่ชัดหรือไม่ชัดก็ต้องมีเรื่องที่ขบคิดกันต่อไป นะครับ
ใช่ อันเนี้ยขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่จะต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากเลย อยากให้คนเนี่ยได้คิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ จะถูกจะผิดเราไม่ได้ควรตัดสิน
จริงครับจริงครับ
คนที่สามารถก้าวไปยืนในตำแหน่งตรงนั้นได้ต้องมีบุญบารมี เมืองไทยมีสยามเทวาธิราช เพราะฉะนั้นเราไม่ควรตัดสินเบื้องบนว่าใครถูกใครผิด
ใช่ครับ
อย่างน้อยๆปราบดาเป็นกษัตริย์ เราควรจะเคารพบรรพกษัตริย์สืบเนื่องมาจนกว่าจะมาเป็นผืนแผ่นดินไทย
ครับ เราเป็นผู้น้อย
มากกว่า
เราเป็นผู้น้อย
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่ควรก้าวล่วง
ครับก็ถึงบอกว่าหลังจากพศสองศูนย์เก้าสองที่พระชัยราชาใช่ไหม ตอนนคตเนี่ยเรื่องราวของท่านจึงมากมายขนาดนี้
ใช่
แล้ววันนี้นะครับผมมาเพื่อ อย่างน้อยสุดคือมาขอขมาท่านที่ผมกล่าวคำไม่ดีกับท่านไป ที่ผมได้บอกไปแล้วนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจุดประสงค์ใหญ่เลยก็คือว่าผมจะมาขับกล่อมวิญญาณ
ค่ะ
ให้ท่านมีความสุข
ข้อหนึ่งนะ ท่านคงแบบไม่รู้จะดลจิตดลใจระดับ ขุนอินทร์มาตีระนาดให้ เพราะพักหลังเนี่ยแม่ชอบฟังดนตรี
ครับ
จะมีคนมาลำมาขับกล่อมอยู่ แล้วมันเป็นจังหวะมากเลยค่ะ
ครับนี่ดีกว่าไปละผมไปขอไปกล่อมวิญญาณ
ค่ะ
แม่ศรีสุดาจันทร์แล้วก็ก็คิดว่า
ค่ะ
ท่านคงให้อภัยผมแล้วล่ะ
ค่ะแน่นอน
เพราะผมมากล่อมวิญญาณท่านจริงๆนะครับโอเคครับพบกันครับ
แน่นอน ค่ะ
ตอนนี้ ลูกได้กล่าวคำขอขมาต่อท้าวศรีสุดาจันทร์เรียบร้อยแล้วจุดธูปบอกแล้ว ครับ แล้วลูกก็จะขอ บรรเลงเพลงกล่อมวิญญาณให้กับ แม่หยัวหรือแม่ศรีสุดาจันทร์นะครับ เพลงแรกพวกเราจะต้องบรรเลงเพลงนี้ก็คือเพลงเสมอผีเพื่อเป็นการเรียกวิญญาณของ ท่านให้มารับชมและรับฟังนะครับ ครับ หลังจากที่เราบรรเลงเพลงเสมอผีใช่ไหม อัญเชิญวิญญาณของแม่หยัวมาอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วครับ เพลงต่อไปเราคิดว่าเพลงที่เหมาะสมที่สุดไม่มีอะไรแล้วนอกจากเพลง กล่อมนารีสองชั้นครับเป็นเพลงที่ว่าตรงตัวเลยกล่อมนารีนะครับ ก็ขอให้แม่หยัวจงมารับฟัง สถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ ครับสำหรับเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเรานะครับ ผมอยากให้เพลงนี้ให้แม่หยัวมีความสุนทรียภาพจากเพลงนี้นะครับ เพลงนี้ผมจะบรรเลงเพลงสุดท้ายของทุกครั้งที่ผมไปกล่อมวิญญาณเพราะเป็นนี้ชื่อว่าเพลง ระนาดกล่อมวิญญาณนะครับขอให้แม่หยัวไปสู่สัมปรายภพที่ดีนะครับไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ขอให้แม่หยัวคุ้มครองพวกเราให้มีสุขภาพแข็งแรง ครับเดินทางไปกลับให้ปลอดภัยแคล้วคลาดและประสบแต่ความโชคดีนะครับ
พันดวงวิญญาณล่องลอยไปในห่วงเวลา สัมภเวสีลอยนภาไม่มีจุดหมาย พูดใดพรายใดล่องลอยไป ในอากาศ มวลเหล่าปีศาจขอจงหยุดฟังเพลงบรรเลง เรามารวมรวมใจ สื่อออกไปให้เป็นบทเพลง เราจะไม่หวั่นเกรงมาบรรเลงด้วยความศรัทธา ขอท่านจงมา มารับฟังให้ครื้นเครง เรานั้นจะบรรเลงเป็นบทเพลงกล่อมวิญญาณ